สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครัวกัณฐมณี Channel นะคะ วันนี้แม่ลุงก็จะมาทำเมนูแกงอ่อมเครื่องในไก่ค่ะ เป็นเมนูแกงอ่อมที่หอมอร่อยนัวมากๆเลยค่ะ หอมกลิ่นผักชีมากๆ ไปจดวัตถุดิบและขั้นตอนในการทำกันได้เลยค่ะ ค่ะ กลับมาพบกับแม่ลุงอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้แม่ลุงก็จะพามาทำเมนูกับข้าวบ้านๆอีกแล้วค่ะ นั่นก็คือเมนูแกงอ่อมเครื่องในไก่นั่นเองนะคะ มีวัตถุดิบอะไรบ้างเราไปดูกันเลยค่ะ ก็จะมีใบมะกรูดนะคะ ต้นหอม ผักชีลาวกำใหญ่ๆเลยค่ะ วันนี้แม่ลุงมียอดฟักทองด้วยนะคะ แล้วก็เครื่องในไก่ค่ะแม่ลุงซื้อมาครึ่งกิโลนะคะ พริกลูกโดดค่ะ หอมแดง กระเทียม พริกจินดาแดง พริกแห้ง แล้วก็ตะไคร้ซอยค่ะ เครื่องปรุงก็จะมีผงปรุงรส ผงชูรส น้ำปลา ข้าวคั่วนะคะ แล้วก็น้ำปลาร้าค่ะ นำผักชีลาวมาหั่นเตรียมไว้นะคะแม่ลุงก็จะใช้กำใหญ่ๆเลยนะ เพราะว่าต้องการเน้นผักเยอะๆค่ะ ตามด้วยต้นหอมค่ะแม่ลุงก็จะหั่นชิ้นประมาณนี้ต้นหอมกำนี้แม่ลุงก็ซื้อมาประมาณสิบบาทนะคะ มาโขลกในส่วนของเครื่องแกงกันค่ะ แม่ลุงก็จะใช้พริกแห้งแล้วก็พริกสดผสมกันนะคะ ความเผ็ดนี่เอาตามชอบเลยค่ะ แล้วก็ตามด้วยกระเทียมหอมแดงตะไคร้ค่ะ โขลกเครื่องแกงของเราให้ละเอียดดีหรือว่าเอาพอหยาบก็ได้นะคะ แม่ลุงก็จะเอาละเอียดประมาณนี้นะคะ มาเตรียมล้างในส่วนของเครื่องในไก่กันค่ะ แม่ลุงก็จะใส่เป็นเกลือลงไปเลยนะคะ ก็จะใส่เยอะหน่อย คลุกเคล้าเกลือให้ทั่วเครื่องในไก่เลยค่ะ นี่ก็จะเป็นวิธีล้างเครื่องในไก่แบบง่ายๆนะคะ ล้างเครื่องในไก่ให้สะอาดดีเลยค่ะ จะล้างกี่น้ำก็ได้ แล้วก็นำมาหั่นเป็นชิ้นตามชอบค่ะ ใส่น้ำมันลงไปนิดนึงนะคะ แล้วก็ตักเครื่องแกงใส่ลงไปเลยค่ะ นำเครื่องในไก่ของเราลงไปคั่วเลยนะคะ เราก็จะคั่วเครื่องในไก่ให้สุกสักหน่อยนะ แล้วค่อยเติมน้ำลงไปค่ะ วิธีนี้ก็จะช่วยให้เครื่องในไก่ของเราไม่คาวด้วยนะคะ เวลาคนอย่าคนแรงจนเกินไปนะคะ เดี๋ยวตับของเราจะเละเอาค่ะ เครื่องในไก่ของเราก็สุกประมาณนึงแล้วนะคะ หลังจากนี้ก็ใส่เป็นน้ำล้างครกลงไปค่ะ ใส่ลงไปพอท่วมนะคะ เพราะว่านี่คือแกงอ่อมนะคะ ไม่ใช่แกงแบบซดน้ำ พอน้ำเริ่มเดือดเราก็จะมาปรุงรสชาติกันเลยค่ะ ใส่เป็นผงปรุงรสลงไปนะคะ ประมาณหนึ่งช้อนชา หรือว่าปรุงได้ตามชอบค่ะ ต่อด้วยผงชูรสค่ะ น้ำปลานี่เล็กน้อยก่อนค่ะ รอชิมรสชาติดูก่อน ถ้าไม่เค็มค่อยเพิ่มนะคะ แล้วก็น้ำปลาร้าค่ะ อันนี้คือขาดไม่ได้เลยนะ คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันดีเลยค่ะ จากนี้นะคะแม่ลุงก็จะใส่เป็นยอดฟักทองลงไปค่ะ สามารถใส่ได้ตามชอบเลยนะคะ สำหรับคนที่ชอบทานผัก แล้วก็ใบมะกรูดนะคะ ประมาณ สามถึงสี่ ใบ คนให้ยอดฟักทองของเราจมน้ำดีเลยนะคะ ตอนนี้ก็จะรอให้ยอดฟักทองเนี่ยสุกดีก่อนนะ แล้วค่อยชิมรสชาติค่ะ อุ้ยกลิ่นนี่หอมมากๆเลยค่ะทุกคน จากนี้ก็ใส่เป็นข้าวคั่วลงไปนะคะ เพื่อเพิ่มความหอมแล้วก็ความเข้มข้นให้กับแกงอ่อมของเราค่ะ คนทุกอย่างให้เข้ากันดีเลยนะคะ แล้วก็ลองชิมรสชาติดูค่ะว่าชอบรสไหนเนาะ ได้รสชาติตามที่ต้องการแล้วก็ใส่เป็นพริกลูกโดดลงไปค่ะ ใส่ลงไปได้หลายๆเลยเด้อ อันนี้ก็คือเอาใจคนที่ชอบกินเผ็ดนะคะ สุดท้ายนะคะ ใส่เป็นต้นหอมแล้วก็ผักชีลงไปได้เยอะๆเลยค่ะ ต้นหอมนะคะก็จะทำให้แกงอ่อมของเรามีรสชาติหวานค่ะ ในส่วนของผักชีลาวนี่ไม่ต้องพูดถึงกลิ่นเขาหอมอยู่แล้วนะคะ สำหรับสายที่ชอบผักชีลาวนี่ใส่ได้เยอะๆเลยค่ะ โอ้ยหอมหอมค่ะทุกคน นึ่งข้าวเหนียวใหม่ร้อนๆมากินกับแม่ลุงนะคะ แค่นี้ก็ถือว่าเป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปตักเสิร์ฟกันเลยค่ะ พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะทุกคนสำหรับเมนูแกงอ่อมเครื่องในไก่นะคะ สีสันน่ากินมากๆเลยค่ะ หอมกลิ่นผักชีลาวมากๆเลยนะคะ แล้วก็มีความอร่อยนัวมากๆ ร้อนๆเลยค่ะ อย่าลืมเอาไปทำตามกันนะคะ ฝากกดติดตามเพจแล้วก็ช่อง YouTube เป็นกำลังใจให้กับแม่ลุงด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ